เค้กโรลสีม่วง นุ่มฟู หอมละมุน เค้กโรลโฮมเมด สูตรเค้กง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ คลิปนี้แจ็คมาชวนทำเค้กโรลมันม่วงค่ะ สูตรเค้กง่ายๆ ไม่ใส่สารเสริม เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย เริ่มจากขั้นตอนแรก ให้เราทำการแยกไข่ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 จำนวน 3 ฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน โดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาว และควรใช้เป็นไข่อุณหภูมิห้อง เมื่อแยกไข่แดงและไข่ขาวเสร็จแล้ว เรามาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อน ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไป ตามด้วยนมสด น้ำมัน ใช้เป็นน้ำมันพืช น้ำมันรำข้าว หรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้ ตามด้วยกลิ่น จะเป็นกลิ่นมันม่วงหรือกลิ่นวานิลาก็ได้ แล้วก็เหยาะสีม่วงลงไปเล็กน้อย จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันดี ต่อไปก็ใส่ของแห้ง ก็จะมีแป้งเค้ก ผงมันม่วง และผงฟู ร่อนส่วนผสมทั้ง 3 อย่างลงไปในส่วนผสมของไข่แดง จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็ว จนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดี เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็พักส่วนผสมของไข่แดงนี้ไว้ก่อน ต่อไปเรามาตีไข่ขาว เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำมะนาวหรือครีมออฟทาทาลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย แจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทราย 3 ครั้ง แต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาที ใส่จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมด เมื่อใส่จนน้ำตาลทรายหมดแล้ว เราก็จะตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวของเรามีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดอ่อนปานกลาง ปลายงองุ้ม ประมาณนี้ก็ใช้ได้ จากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ 30 วินาที เมื่อตีไข่ขาวจนเสร็จแล้วก็นำไข่ขาวส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดง คนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือ เมื่อคนตะล่อมจนเข้ากันดีแล้ว ก็นำส่วนผสมนี้เทกลับไปในชามไข่ขาวเดิม จากนั้นก็ใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือ คนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเบามือ คนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็นำไปเทใส่ถาด ใช้เป็นถาดขนาด 10x10 นิ้ว ปูกระดาษไขไว้ด้านล่าง โดยให้สูงพอขอบเค้ก เพื่อสะดวกในการยกเค้กขึ้นเมื่อเค้กสุก จากนั้นเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่ว แล้วก็อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศ เสร็จแล้วนำเข้าอบทันที เราจะอบที่อุณหภูมิ 170 องศา ใช้ไฟบนล่าง ไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 17 นาที เมื่อเค้กสุกแล้วก็ยกออกจากเตา กระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัว จากนั้นจะยกเค้กออกจากถาดแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็น ต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีม ใส่เกลือและนมข้นหวานลงไป จะใส่กลิ่นวานิลาหรือกลิ่นมันม่วงเพิ่มก็ได้แล้วแต่ชอบ จากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วสูง ตีวิปปิ้งครีมจนขึ้นฟู ถ้าเพื่อนๆใช้วิปปิ้งครีมที่มีรสหวานอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่นมข้นหวานก็ได้ ตีเสร็จแล้วถ้ายังไม่ใช้ก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน ต่อไปเรามากลับด้านเค้กกันค่ะ เค้กที่เราพักไว้จนเย็นแล้วจะกลับด้านเค้ก ดึงกระดาษที่รองอบออก ปลายด้านหนึ่งตัดตรง ปลายด้านหนึ่งตัดเฉียง 45 องศา วิปปิ้งครีมที่ตีไว้จะนำไปใส่ถุงบีบ แล้วก็ตัดปลายถุง แล้วนำมาบีบบนผิวเค้ก มากน้อยตามต้องการ ความหนาก็มากน้อยตามต้องการเลยค่ะ จากนั้นใช้ไม้พายปาดให้เรียบเสมอกัน เสร็จแล้วก็จัดการม้วนเค้กไว้เลย เมื่อม้วนเค้กเสร็จแล้วจะพักไว้ในตู้เย็นประมาณ 1 ชั่วโมง หรือข้ามคืนก็ได้ เพื่อให้เค้กเซ็ตตัวดี จากนั้นก็นำออกมาตัดรับประทานได้เลยค่ะ เค้กโรลมันม่วง สูตรเค้กนุ่มฟูหอมอร่อย ทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ
สูตรเค้กง่ายๆ ไม่ใส่สารเสริม มือใหม่ก็ทำได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ